วันนี้ขอเสนอตอนสะสมหมู 9 ตัวเพื่อแลกหมู 1 ตัวหมูที่แลกจะหายไหม ให้เสียงภาษาไทยโดย Kapjor แคปจอ <coughs> สวัสดีสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ ผม Kapjor ครับ วันนี้พบกับเกม Happy Hog หรือว่า Happy คนเลี้ยงหมูนะครับเฮ้อสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ให้ทายครับผมจะมาทำคลิปอะไร บอกให้นะจะมาแลกหมูครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นตัวเขียวๆไหมครับเนี่ยที่มันวิ่งในคอกผมเนี่ย มันชื่อว่าหมูคอยาวนะครับ หมูผีคอยาวเนี่ยตัวเนี้ยมันจะ drop ของที่ เป็นตัวสะกดของคำว่า haloween นะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ7ตัวใช่ปะ นี่ครับ มี haloween นะครับตามตัวสะกดแล้วก็มีตัวซ้ำ2ตัวเนาะมีตัว L กับตัว E เนาะ ที่เหลืออย่างละตัวครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเรานำไปแลกเราสมมติว่าเราเก็บสะสมให้ครบแล้วนี่เราสะสมหลุมศพ haloween นะครับครบเพื่อรับหมูผีก้องกอย ตอนนี้ผมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอย่างละ1หมดแล้วมี L 2ตัวมี E 2ตัวเนาะแล้วก็ H 1ตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนกิจกรรมอันนี้นะครับคือต้องสะสมหมูทั้ง9ตัวเนี่ยแล้วเพื่อไปแลกหมูอีวิลตัวนี้ โคตรเจ๋งอ่ะ โอเคครับผมได้สะสมครบที่เรียบร้อยนะผมแลกเลยนี่ผมได้ผีกองกอยมาแล้ว ผีกองกอยในซองจดหมายนะเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ครับผีกองกอย รับมาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์คอกก่อนสักครู่ รู้สึกว่าผีคอยาวผมเนี่ยมันเยอะเกินไปเดี๋ยวผมขอลบไปบ้างนะบางส่วนนะ เหลือไว้สัก4ตัวก็พอ ผมมีเยอะไว้เพราะอะไรนะครับผีคอยาวเนี่ยมันสามารถ drop ป้ายหลุมศพออกมาใช่ไหม แต่ว่ามันมีโอกาส drop แต่ไม่ 100% นะเพื่อนๆผมเลยคิดว่าผมจะต้องสะสมผีคอยาวก่อนเพื่อหาป้ายหลุมฝังศพนะครับเพื่อจะได้เร็วต่อการหาป้ายอ่ะ เข้าใจใช่ไหมครับเพื่อนๆ ผมขออนุญาตเคลียร์คอกสักครู่นะครับ เดี๋ยวไม่มีหมูมาลงครับคอกเต็มคอกเต็ม ขายทิ้งนะครับไม่สนใจครับโหตัวนี้ผสมง่ายมากเลยนะเพื่อนๆเห็นอย่างเงี้ยหมูคอยาวอ่ะผสมง่ายมากๆวันเนี้ยผมผสมอ่ะแป๊บๆก็ออกแป๊บๆก็ออกผมขายทิ้งมาหลายตัวแล้วเพราะว่าคอกมันเต็มผมต้องขายทิ้งส่วนหมูแกะเนี่ยผมยังไม่ออกเลยนะ ผมมีตัวเดียวจากกิจกรรมบันไดงูเลเวลแรกอ่ะได้แค่ตัวเดียวเอง ผมรับแล้วโอเคอยู่ในคอกเรียบร้อยครับหมูตัวนี้ครับผีกองกอย นี่หมูผีกองกอยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเร่งโตก่อนให้อาหารสักครู่ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับนี่ครับเพื่อนๆอย่างที่เห็นนะครับนี่ผีกองกอยก็จะมี1ใน9ตัวนี้ใช่ไหมครับนี่ตัวที่2เห็นปะ แล้วก็ตัวที่3เนี่ยเป็นผีคอยาวเนาะแสดงว่าผมเนี่ยขาดหมูอีก7ตัวใช่ปะแต่ว่าผมเนี่ยได้ทำกิจกรรมพวกบันไดงูอะไรเงี้ยครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยผม ไอหมูตัวนึงอ่ะไอตัวดำๆเนี่ย อีวิลสกูปะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ผมได้มาแล้ว เดี๋ยวผมย้ายคอกไปคอกหนึ่งก่อนจะได้เห็นชัดเจนนะว่าหมูของผมเนี่ยครบ9ตัวแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับมีหลายคนยังไม่ทราบเนาะเนี่ยหมูลิงจ๋อเนี่ยหมูเทพเจ้าลิงจ๋อเนี่ยหมูตัวเนี้ยสามารถ drop ยายีนวายได้ด้วยนะเพื่อนๆแต่ Kapjor ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะอัตราการ drop ของอะแต่ว่าออกบ่อยนะ Kapjor เก็บไปหลายอันแล้วนี่ครับหมูไอรอนสกูนะ อ่านชื่อผิดเมื่อกี้โอเคย้ายมาคอกหนึ่งเรียบร้อยครับผมจากนั้นนะครับผม ไม่รีรอครับเร่งโตมาเลยครับผีกองกอย เร่งโตไปครับ ยาเร่งโตครับใช้2ชิ้นเนาะโอเคเร่งเร่งเร่ง เท่ากับว่าผมเหลือกี่ตัวนะ มีแล้ว3นะครับ ขาดได้6ตัวนี่ผมอยู่ในซองจดหมายเรียบร้อยรับมาครับ รับครับ4 5 6ครับรับ7โอเค8ครับรับ9ครับรับโอเคครบ9ตัวเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่หมูตัวใหม่นะครับหมูผีทั้ง9ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งโตก่อนเดี๋ยวแนะนำตัวน้องๆทีละตัวเนาะโอเคครับตัวแรกก็เป็นหมูคอยาวเนาะตัวที่2ก็เป็นหมูสกูเนาะเพื่อนๆตัวที่3เป็นหมูผีกองกอยครับตัวที่4นี่หมูเดนันครับหมูผีเดนันตัวที่5หมูยมบาลโอเคเร่งโตครับเร่งโต ก่อนกดเข้าไปแลกอย่าลืมเร่งโตด้วยครับเพื่อนๆโอเคต่อไปครับตัวต่อไปหมูคอขาดนะครับตัวที่เท่าไหร่เนี่ยตัวที่5ป่ะหมูคอขาดโอเคครับตัวที่6ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อยาเร่งโตก่อนนะครับ หมด โอเคตัวที่6ไปแล้วตัวที่7ครับหมูควายธนูครับ เดี๋ยวเร่งโตก่อน อย่าลืมเร่งโตก่อนไปแลกนะครับเพื่อนๆขอย้ำตัวที่8ครับหมูผีน้อยแคสเปอร์ โอ้ยตัวนี้น่ารักว่ะเฮ้ยชอบว่ะเฮ้ย โคตรเท่เลย แบบน่ารักน่ารักอ่ะโอเค ตัวที่9ครับตัวสุดท้ายครับหมูค้างคาวกระหายเลือด เฮ้ยโอ้ยโหดว่ะ เร่งโตนะครับโอเคเร่งโตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ9ตัวพร้อมแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาครับหมูตัวแรกคือ1ผีคอยาวเนาะตัวที่2เป็นหมูเดนันตัวที่3เป็นหมูยมบาลตัวที่4เป็นหมูคอขาดกระดูกโผล่โอเคตัวที่5เป็นอะไร ตัวที่5เป็นหมูควายธนูโอเคตัวที่6เป็นหมูผีแคสเปอร์ ตัวที่7ครับ กดผิดครับตัวที่7หมูค้างคาวก็หายเลือด ตัวที่8ครับ นี่หมูตัวนี้หมูไอรอนสกูส่วนตัวที่9ก็คือหมูผีกองกอยครับเพื่อนๆโอเคเราครบ9ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปกดที่กิจกรรมครับอันที่3นี่ครับตัวนี้ครับแรกเลยครับโอเคได้รับแล้วครับและของเนี่ยและหมูที่เราได้เนี่ยอยู่ในซองจดหมายนะครับเพื่อนๆดูนี่ เฮ้ยมันเท่จัดๆอะเหมือนค้างคาวอะเพื่อนๆ โอเคครับ รับมาเลย โคตรเท่ให้อาหารครับแล้วเร่งโต นี่หมูทุกตัวยังอยู่นะครับเพื่อนๆมันคือสะสมหมู9ตัวแล้วก็เราไปรับหมูอีก1ตัวนะครับเราครบ9ตัวแล้วเราก็ไปรับหมูอีกตัวหนึ่งเป็น10ตัวครับหมูตัวนี้ ตัวที่เราแลกคือมันไม่ได้เอาไปแลกครับ คือ9ตัวที่สะสมเราครบ9ตัวที่สะสมแล้วปุ๊บแล้วตัวที่10เราก็จะได้ครับ ไม่รอรีครับซื้อ skin เลยครับชุดกะโหลกไฟโลกัน349ชุดทองครับเพื่อนๆซื้อมาเลย ตัวธรรมดาก็เท่แล้วครับมี skin ยิ่งเท่ก็ไม่ใหญ่เลยแต่ว่าไม่เอายานะไม่เอาไม่มีตังค์อะพอละพอละพอละ พอ ซื้อแค่นี้พอครับ โอเค ซื้อชุดกะโหลกไฟโลกันมาครับ ไปสวมให้ Evil Chaos กันเลยดีกว่า นี่ครับตัวนี้คือจุดดั้งเดิมนะครับถ้าใส่เข้าไปนี่มีไฟรอบๆโคตรเฟี้ยวอะครับเพื่อนๆ โอเคครับก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก็พอนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kapjor ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของ Kapjor นี่ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับที่ส่งหมูกันเข้ามาให้ผมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านโอเคครับขอบคุณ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 ครับทุกคน และต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย วู้ไปแล้วครับ